คนทำงานอีเวนต์เนี่ย จะมีความบาปนิดนึงอยู่แล้วเพราะเราก่อสร้างไวๆเร็วๆใช้งานแค่ห้าวันสิบวันแล้วรื้อทิ้งเฮ้ยถ้าพี่ลดขยะ ด้วยการใช้วัสดุที่ดูครีเอทีฟแต่จริงๆแล้วเกิด waste หรือเกิดขยะระหว่างการก่อสร้างและเมื่อเลิกใช้แทนที่จะเป็นขยะวัสดุมันกลับไปเป็น part ที่คนอื่นใช้ซ้ำต่อได้แล้วก็จะเป็นตัวอย่างของการลดได้ทั้งต้นทุน ลดขยะ ยั่งยืนกำไรมากขึ้นไอ้สิ่งนี้ถ้าทำดีๆมันก็กลายเป็น win ทั้งสองอย่างอย่างจริงๆแล้วอย่างบูธนี้ก็เหมือนกันที่ เดี๋ยวเขาภาพ insert ก็คือเป็นเป็นเป็นบูธที่สร้างโดย System Aluminium บูธมาตรฐาน มีให้เช่า ไม่ต้องตัด ไม่ต้องเชื่อมไม่ต้องสกรูเอามาต่อเสร็จแล้วเหมือนชิ้นส่วนเลโก้คืนแล้วก็เก็บเข้าไปที่โกดังใหม่อีกเจ้าต่อไปก็มายืมใช้ประกอบร่างกันได้ ขอให้เราขยันในการออกแบบด้วยวิธีใหม่ก็คือเข้าไปดูที่โกดัง ว่าเขามี part สั้นยาวเล็กใหญ่โค้งไม่โค้งตรงยังไงแล้วลองมาประกอบเป็นนิทรรศการอย่างเงี้ยถามว่าเดินไปเดินมาเฮ้ยมันก็ดูตื่นเต้นอยู่ใช่ไหม ไม่มีขยะสักชิ้นเลยเพราะว่าหมดงานก็คืนไปเลย อย่างงานเมื่อสวนแฟร์เราจัดที่ไบเทคหรือ Impact เวลาที่เราจัดเนี่ยเต็มศูนย์ หลายหมื่นตารางเมตร สามพัน บูธไม่มีป้ายบอกทางก็คือการที่เราไม่ได้ดูแล stakeholder เราคือคนเดินงานและผู้ออกร้านคนหากันไม่เจอก็ไม่เกิดธุรกิจ ป้ายยังต้องมีอยู่แต่เราก็ลดด้วยการใช้ป้ายดิจิตอลใช้จอใช้ป้ายติดที่พื้นแทนฝังไปที่พรม ดังนั้นถ้าเกิดคนเริ่มชินกับการดูป้ายด้วยการก้มลงที่พื้นเราก็จะต้องไม่ต้องแขวนไหนๆเราใช้แล้วเรามันใช้ซ้ำไม่ได้เพราะข้อความบนป้ายมันใช้ซ้ำไม่ได้ เราก็เลยเอาออกมาแล้วก็เอามาย่อยสลายจนกลายเป็น เศษพลาสติกแล้วก็ไปอัดเป็นอย่างเงี้ยฮะก็มาเป็น วัสดุ ที่ใช้เป็นที่รองนั่งทำงานร่วมกันกับ partner ชื่อบริษัทมัวนะครับอันนี้ Room Magazine ก็ X กับมัวแล้วก็ส่วนนี้เราก็ลงทุนทำให้ทนทานส่วนนี้ใช้ซ้ำได้ซ้อนซ้อนได้แล้วหนักได้ดีส่วนนี้มีขยะมาเพิ่มเราก็ได้ลายใหม่ๆมาตลอดเวลาก็คือธุรกิจมันต้องการการเจริญเติบโตใช่ไหมเราต้องการส่วนต่างก็คือกำไรงั้น ความยั่งยืนเนี่ยถ้าบริหารไม่ดีมันจะกลายเป็นต้นทุนเพิ่ม แต่ถ้าบริหารดีๆมันคือจุดขายมันคือฐานสำหรับการทำการเจริญเติบโตต่อในอนาคต